กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา หลังจากปีใหม่ผ่านไปก็หลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ชีวิตก็คือเก่าล่ะพี่น้อง งานการก็บ่ได้เฮ็ดคือเก่าหาอยู่หากินกับลูกกับหลานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอามาพี่น้องมามื้อนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห่างมากินข้าวกับลูกกับหลานจ้ะ นี่ก็บ่มีหยังพี่น้องมีตำบักหุ่งใส่อีปูนาเฮานี่แหละแล้วก็ผักไอ้ ผักกะหล่ำไอ้หยังผักกะหล่ำม่วงเพิ่นว่าแล้วก็บักเขือแล้วก็ไอ้ปลาหมึกปูลูกไส้ ปลาหมึกลวกแล้วก็มีไอ้นี่พี่น้องกากหมูหน่อยนึง เดี๋ยวโรยสักหน่อยสิสิกินได้บ่คิดว่าคือส่งสิแข็งเลยพี่น้องจ้ะ เอาโรยหน่อยนึงก่อนเนาะพี่น้องเนาะข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ข้าวเหนียวคัก นึ่งเองฮ้อนๆพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อ เอามามามาพี่น้องมา มาหลายใหญ่ห้างลูกไส้จ่อซ้อนแล้ว มาแซ่บๆกันเด้อพี่น้องค่ะ ปึ้งห่วยมันผิดทางเลยเด้นี่ มันไม่ใช่แล้วนี่ ลูกข้างซ้ายแม่ข้างขวาบันเอามันสิเข้ากันบ่พูดว่า ลืมไปว่าลูกข้างซ้าย ย้ายที่ไหมลูก
ไม่ต้องหรอก
หืม
ไม่ต้องหรอก
หืม แล้วตรงนี้มา
ไม่
อ้าวขวางให้ฮะ กรอบครับพี่น้องจ้ะ ว้าวตำบักหุ่ง ใช้มือก็ได้ลูก ตักยากไหม เผ็ด ลืมพี่น้องจ้ะ ปลาร้าปานิตา ตำบักหุ่งใส่ปลาร้าปานิตาเลยพี่น้อง ดูเข้ากันดีดี แคบหมูกับตำบักหุ่ง น้ำแตกกรอบกรอบ ลงจะกินไม่กิน
เนาะ
ไม่ใส่แห้งนะมันเนี่ย อืม คืน อืม สีตำบักหุ่งพี่น้องแต่ย่านแต่ย่านเผ็ด อืมกรอบดีมาก กะหล่ำก็กรอบกรอบ น้ำจิ้มค่ะ
กินสดๆเลย
หืม
น้ำจิ้มมันต้องกินสดๆเลย
อืม กินสดๆเลยใช่ไหม ไม่กรอบน้ำปลา หนังหมูกรอบครับ กินไหม ฟันหัก อร่อยไหมหมึก อร่อย คุยมั่งก็ได้ ไม่ โอ้ว่ากระเพ็ดกระเพ็ดอยู่ดินี่ สีแดงใจวายตำหงว่ะ เผ็ดไหม ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดทำไมกินน้ำหมดจัง
ให้กระหายน้ำ
แกะกระดองข้าวเหนียวจ้ำกันนะ เป็นไง สุดแซ่บ หอม ไม่บ้านนอกพี่น้อง อียามเกี่ยวข้าว จี่เอ็นอีปู แล้วข้าวเหนียวจ้ำมาเนี่ย โอ้ย แซ่บครับ โอ้ ฟันจะหักแล้วเนี่ย แข็งมากเลย หนัง เนี่ยไม่พอ
ดี
เดี๋ยวฟันหัก แข็งมาก กรอบมากจนแข็งแบบปุ๊กอะ ต้องจัง ฟันหักแล้วลูก สุดยอด เป็นไง อร่อยไหม โอ้ เหลือแป๊บเดียวลูกชายกินหมดแล้ว น้ำจิ้ม น้ำจิ้มของเพื่ออะไร ได้มักกินเนาะ หมึกกับปู กุ้ง กรอบมาก
กินไม่ไหวก็เลิกกิน
นะ
กินไม่ไหวก็เลิกกิน มันกรอบอะ
ก็อร่อย กินให้มันอร่อย โอ้ ตำบักหุ่งขายดีพี่น้องจ้า บอกถึงเรื่องกินข้าวนี่พี่น้องจ้ะ สำหรับ sawsouy นะ แต่ผู้อื่นบ่ฮู้นะ ถ้า sawsouy กินข้าวนะต้องมี ที่ให้แซ่บที่สุดคือตำบักหุ่ง ป่นหรือแจ่วปลาร้านะพริกผักนะโอ้ยมักคักพี่น้อง ทำนี่ก็อยู่ได้นะ บางทีประเภทว่าไอ้หมูหมากาไก่นี่ก็กินได้อยู่พี่น้อง ถ้าจะให้สุดๆนี่ก็คือนี่นะตำบักหุ่ง ผักลวกอิหยังไปซะ ที่ว่ามันนอกก็แม่นอยู่ ก็คือพวกของที่เห็นหลายนะพี่น้องเนาะ กล้าสิเบื่อไปเลย
อิ่มแล้ว
กินให้หมดเลยลูก น่าสรุปว่าปูไม่กินใช่ไหม ตายแล้ว กินหมึกคนเดียวถาดหนึ่งอ่ะ โอ้เผ็ด ตำบักหุ่งโอ้เบิดเลยพี่น้องเกลี้ยงเลยมื้อนี้ ผมก็อยากเลย หมดเลยพี่โคก ส้มตำครกหนึ่งคนเดียว หนูกินกับแม่กี่คำนะ บ่เบิดพี่น้อง อยากกินน้ำนิดนึงนะพี่น้องเด้อ โอ้ยสรุปว่าอิ่ม อิ่มไหมครับพี่ครับ
อิ่มครับ
อิ่มแล้วค่ะ เอาคือเก่าแล้วพี่น้องจ้ะนี่ก็อิ่มเนาะเบิดเกลี้ยงแล้วพี่น้องนะมื้อ ปูสรุปว่าลูกชายไม่กิน อิ่มขี้เกียจแกะหรือขี้เกียจแกะหรือไง
อิ่ม
<laughs> อิ่มปะนะ มึกถาดหนึ่งผู้เดียวเหลืออยู่ หน่อยหนึ่งแค่นี้ก็กินไม่หมด อันคือการได้แค่น้องค่ะฝากพี่ตอนน้องเนาะค่ะเนาะ คือ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าตราปณิตาเพิ่นว่า ตำแซ่บตำนัวอันนี้ก็คือเก่าแหละพี่น้องตำใส่ บักหูดใส่ปูนาบ่ได้ใส่บักนาวเลยพี่น้องค่ะใส่บักหูดอันนี้ หอม แล้วก็ใส่แต่น้ำปลาร้าอย่างเดียว มันก็ตุงก็เทศก็บ่ได้ใส่ที่พี่น้องเอ้ยอีปูนาบ้านเฮานี่ล่ะ เอามาใส่ช่องฟิตไว้นี่ตำนี่กินก็บ่เบิดคือเก่า เสียดายปานนั้น เทื่อมันสิหามาได้เนาะหน้าแล้ง โอ้ย ฝากพี่ตอนน้องเด้อพี่น้องเด้อเก้าน้ำปลาร้าปลาตราปะนิตาเพิ่นว่า สั่งได้ตามเบอร์โทรนะพี่น้องเนาะเบอร์โทรเบอร์ ไลน์เบอร์เดียวกันเนาะ สั่งไปขายปลีกขายส่งเพิ่นว่า ตามหมายเลขโทรศัพท์โทรไปสั่งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเอาไปขายก็ได้ราคาย่อมเยา โทรไปสอบถามซื่อๆก็ได้เด้อพี่น้องเนาะหาช่องทางทำมาหากินเนาะ คลิปนี้ก็ ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใดน้อผู้ใดเมือบ้านเมือช่องแอนอีสานบ้านเฮาก็ดี หนาวบ่ เที่ยวปีใหม่สนุกสนานเนาะ sawsouy ก็อยู่นำมื้อนี้แหละพี่น้องค่ะอยู่โรงพยาบาลรอซ่อง บ้านซ่องก็บ่ได้กลับ บ้านกับพุ่นพี่น้องอยู่เดชอุดม อุบลราชธานีพุ่นน่ะแต่ว่าก็บ่ได้กลับมาหลายปีแล้วย้อนหยังย้อนตัวเดียวเลยพี่น้อง ญ้อนตัวเดียวนั่นล่ะ บ่ได้ไปเนาะ มีแต่คิดฮอดคิดถึงกันก็โทรศัพท์ไปหรือว่า นั่นล่ะ หากินกันไปเมาะๆแมะๆเนาะพี่น้องเนาะ อยู่แดงมีแฮง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง กราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาติดตามชมคลิปของ sawsouy Channel เนาะพี่น้องเนาะ อยู่กับลูกกับหลานคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ sawsouy กับคุณนายพลอยกับลูกหลานกับพี่โฟกพี่ลูกโป่งเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นำกันจั่งซี้ล่ะ เมาะๆแมะๆ พากินพาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ได้โอกาสก็ไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่เนาะพี่น้องเด้อ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ โชคดีสุขสุขคน สวัสดี